แล้วก็พูดถึงเรื่องของเจ้าหน้าที่นะคะวันนี้ในส่วนของท่านอธิบดีกรมการข้าววันนี้ก็มีการแถลงข่าวเปิดใจในทุกเรื่องนะคะคุณณัฎฐกิตติ์ ของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวค่ะวันนี้ได้แถลงข่าวนะคะชี้แจงหลายเรื่องประเด็นแรกกรณีที่มีคนบอกว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยมีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นคนแนะนำให้ภรรยาของท่านอธิบดีเนี่ยเอาเงินไปมอบให้กับคุณศรีสุวรรณเพื่อยุติการตรวจสอบการร้องเรียนวันนี้ท่านอธิบดีชี้แจงนะคะว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปคุยกับคุณศรีสุวรรณแต่ว่า ไปอธิบายว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่เคยทำผิดอะไรยังไม่มีการจ่ายเงินอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังประเด็นแรกนะคะ
ผมไปถามว่าทำไมต้องร้องเรียนผม ผมผิดอะไร ไปดูข้อมูลหรือยังว่ามันผิดอะไร ผลการสอบสวนออกมามันออกมาแล้วว่าผมไม่ได้ผิดอะไรทั้งสี่ห้าโครงการน่ะ จะร้องผมในเรื่องอะไร ก็คุยกันเข้าใจนะก็คุยกันเข้าใจ หลังจากนั้นผมก็กลับมานะกลับออกจากบ้านศรีสุวรรณมาก็ผมก็ทอดทิ้งเวลาไปเลยผมไม่สน แค่นั้นเองพี่หมูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยไม่ได้จ่ายเงินจ่ายทองจ่ายอะไรนี่ออกจากปากผมจริงนะผมพูดความจริงเพราะผมเนี่ยเป็นคนแขวนพระอยู่เต็มอก นะครับผมเป็นคนพุทธ นะครับพูดความจริงทุกอย่างไม่ได้โกหกไม่ได้ไป เจรจาเรื่องการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรทั้งนั้นไม่เกี่ยวกันหลังจากนั้นผมก็ทอดเวลามาเป็นเวลาพอสองสามอาทิตย์มั้งจนกระทั่ง ที่เขาไปแถลงข่าวเรื่องฝนหลวงแล้วก็วกมากรมการข้าว ใช่ไหมครับวกมากรมการข้าว ท่านรู้ไหม ไอ้คนที่เราไม่ผิดเนี่ย มันมันเจ็บใจนะ มันไม่รู้จักหยุดสักทีด้วยความแค้นนะพูดกันตรงๆเนี่ยเจ็บใจ เจ็บใจมาก ผมก็เลยวางแผนกับภรรยาผมมันเป็นใครอ่ะ แล้วประเทศไทยจะอยู่ได้ไงอ่ะ
นี่ค่ะคือท่านอธิบดีเนี่ยเล่าย้อนไทม์ไลน์ก่อนว่าย้อนกลับไปตั้งแต่คุณศรีสุวรรณเนี่ยมีการตรวจสอบแล้วก็ร้องเรียนตัวเองก็มีการไปคุยกันแต่ว่าในตอนแรกเนี่ยไม่เคยจ่ายเงินจ่ายทองไปอธิบายว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรส่วนหลังจากนั้นไอ้ที่มีการให้เงินให้ทองเนี่ยยืนยันว่าการให้เงินคุณศรีสุวรรณทุกครั้งเนี่ยเป็นการล่อซื้อซึ่งตัวของท่านอธิบดีเนี่ยนะคะได้คุยกับตำรวจทุกครั้งที่มีการจ่ายเงินจ่ายทองเป็นการล่อซื้อส่วนความรู้สึกกับกลุ่มของคุณศรีสุวรรณท่านอธิบดีบอกว่าไม่รู้นะว่าใครอยู่เบื้องหลังคุณศรีสุวรรณไม่สนใจแต่หลังจากนี้เนี่ยคงจะเกลียดกลุ่มของคุณศรีสุวรรณเนี่ยไปอีกนานอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นถัดมาค่ะนักข่าวถามว่าที่มีบอกที่มีการบอกว่ามีอดีตนักการเมืองปปา โทรศัพท์มาสั่งให้เงียบสั่งให้เบาๆหน่อยนะคะเรื่องนี้เนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยบอกว่าไม่ทราบใครจะพูดอะไรตนเองไม่ทราบต้องฟังจากปากตนเท่านั้นหลังเกิดเรื่องใครโทรมาไม่ได้รับสายใครเลยแล้วไม่มีใครโทรหาภรรยาเช่นเดียวกัน
อืม ครับ อืม เอ๊ะ
มันก็จะขัดแย้งกัน
คนที่พูดเรื่องนี้คือทนายความนะ
ใช่ทนายความของท่านอธิบดีบอกว่ามีอดีตนักการเมืองอดีตรัฐมนตรีชื่อย่อปอปาโทรมาบอกว่าให้เบาๆหน่อยแต่วันนี้ท่านอธิบดีบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องใครโทรมาผมไม่รับเลยแล้วไม่มีใครโทรหาภรรยาด้วย
อืม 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 คือทนายความเนี่ยบอกว่าเขาโทรหาอธิบดี
ค่ะ
แล้วอธิบดีมาบอกทนาย
เออ
แต่วันนี้อธิบดีบอกว่าไม่มีใครโทรหานะ
ใช่
อันนี้ขัดแย้งกันแล้วนะ
อ่าใช่อันนี้เป็นปมหนึ่งที่ขัดแย้ง
รวมไปถึงประเด็นที่ท่านอธิบดีพูดเมื่อสักครู่ว่าผมบริสุทธิ์ผมไม่ผมไม่จ่ายตังค์
อืม
ผมล่อซื้อตั้งแต่แรก
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ตรงกับตอนแรก ตอนแรกเนี่ยข่าวออกมาว่าจ่ายเงินไปก่อน
อาจจะไปแล้วรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
ใช่
แล้วหลังจากนั้นนะค่อยไปร้องนะค่อยวางแผนล่อซื้อ
อืม ค่ะ
นะอันนี้ข้อความจากท่านอธิบดีนะ
ค่ะ
มันไม่ตรงกับข่าวตอนแรก
อืม
อืม
เนี่ยค่ะอันนี้คือคำชี้แจงจากท่านอธิบดีกรมการข้าวนะคะท่านยังบอกด้วยว่าไม่ทราบว่าทำไมตนเองจึงตกเป็นเป้าไม่รู้ว่ามันเป็นการสกัดกันทางการเมืองหรือไม่นักข่าวถามว่า แล้วก่อนวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ไปพบคุณศรีสุวรรณเนี่ยก่อนที่จะไปเจอกับคุณศรีสุวรรณเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยติดต่อเข้ามายังไงคุยอะไรกันท่านอธิบดีบอกว่า คือคุณศรีสุวรรณเนี่ยติดต่อเข้ามาบอกว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ มีจดหมายจ่าหน้าซองเข้ามาก่อนแต่ว่าจ่าหน้าซองผิดแทนที่จะเป็นรัฐมนตรีเกษตรแต่ว่าจ่าหน้าซองมาถึงตัวของท่านอธิบดีก็คือตนเอง ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.แก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานักข่าวถามว่าความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยกับคุณศรีสุวรรณเนี่ยยังอยู่ไหมท่านอธิบดีบอกเลยนะคะว่าโอ้โหถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยได้โดนก้านกล้วยรอบสระแน่และยังมีการโกนหัวครึ่งซีกด้วยคือแบบพูดด้วยความโมโหเลยนะคะ
ครับ คือเหตุที่ไปแจ้งความที่สภ.แก้งสนามนางเนี่ยเพราะว่ามันมีหนังสือร้องเรียนมา
อืม
แล้วจ่าหน้าซองผิดอันนี้ที่อธิบดีเล่า
ค่ะ
แทนที่จะจ่าหน้าถึงรัฐมนตรีจ่าหน้าถึงชื่อตนเองก็เลยรู้ที่มาของเรื่องอ๋อส่งมาจากที่นี่
อ่า
ก็เลยตามไปดูนะก็เลยไปแจ้งความเพราะตัวเองเสียหาย
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนักข่าวถามถึงเรื่องการโยกงบ งบกรมการข้าวไปให้หน่วยงานอื่นดูแลผิดปกติไหม ท่านอธิบดีบอกว่างบที่โยกเนี่ยคืองบ สนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน เป็นงบที่ไม่ได้ใช้กรมการข้าวไม่ได้บริหารเองจึงโอนกลับไปให้ธกสบริหารจัดการต่อ ซึ่งเป็นไปตามมติครม.
ค่ะ
คืออันนี้ท่านอธิบดีกำลังจะบอกว่าไอ้ที่ถูกกล่าวหาว่างบมหาศาลเป็นหมื่นล้าน
อ่า
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยเป็นงบที่ไม่ได้ไปแตะอะไรได้
อื
คือเหมือนกับเป็นตัวเลขแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่จัดการโอนผ่านให้เกษตรกรเนี่ยธกส
อ๋อ
ซึ่งอันนี้อันนี้ก็ ท่านอธิบดีเนี่ยชี้แจงก็ถูกแล้วเรื่องนี้
ค่ะ
มันเป็นลักษณะการบริหารจัดการงบแต่ประเด็นที่ท่านอธิบดีพูดแล้วมันไม่ตรงกับก่อนหน้านี้นั่นแหละ
อืม
ไอ้เรื่องจ่ายไปตอนแรกอะ
ค่ะบอกยังไม่ได้จ่าย
นะ ถ้ามั่นใจว่าบริสุทธิ์เนี่ยที่คนสังคมสงสัยไงว่าแล้วจ่ายไปทำไม
เออ
ทำไมไม่ดำเนินคดีแต่แรกวันนี้ท่านก็เลยบอกว่าท่านดำเนินคดีแต่แรกไม่ได้จ่าย
ค่ะ
แต่อันนี้มันไม่ตรงกับข่าว แล้วก็แล้วก็ภรรยาท่านน่ะที่พูดก่อนหน้านี้
อืม
ส่วนสองเรื่องปอปลา
ค่ะ
มาบอกให้เบาๆหน่อย
อ่า
อ่าแล้วทนายความก็บอกว่าเนี่ยเขาโทรมาถ้าโทรมาหาทนายตรงนะผมจะตอบโต้เลยแต่นี่ไม่ได้โทรหาทนายโทรหาท่าน แล้วท่าน
ท่าน ท่านบอกว่าไม่เคยรับสายใครเลย
นี่นั่นสิ ก็เริ่มแบบว่าไม่ตรงเห็นไหม
<laughs> ค่ะ
เออแล้วจริงๆเนี่ยมันคืออะไรทีนี้
เอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปมที่สังคมสงสัยระหว่างแถลงข่าวเนี่ยปรากฏว่าท่านรัฐมนตรีเกษตรร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเดินเข้ามานักข่าวก็สัมภาษณ์ด้วยอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังค่ะไปฟังท่านรัฐมนตรีเปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม ครับ
มีการร้องเรียนตั้งแต่แรกตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับหนังสือร้องเรียนมาจากเท็จจริงยังไงเราก็ต้องตั้งนะครับกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้โอกาสหน่วยงานที่ถูกร้องเรียนชี้แจง ซึ่งท่านปลัดก็ตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วจนได้ข้อสรุปว่าไม่ผิด นะครับโดยเฉพาะประเด็นเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ซึ่ง เป็นงบประมาณที่เราจะมาพัฒนาคุณภาพข้าว ที่ให้ศูนย์ชุมชนข้าว ทั้งหมดเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะพอมีปัญหาเรื่องการจะต้องไปเยียวยาพี่น้องชาวนา นะครับธกสนะครับสำงบก็เอาเงินไปคืนไปหมดไม่ได้ใช้ตังค์เลยแล้วจะไปร้องเรียนเขาเรื่องอะไร ส่วนเรื่องอื่นๆมันเป็นเรื่องของการพัฒนาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับมันเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ประโยชน์ทั้งนั้น งานข้อสรุปที่สรุปมาแล้วนี่มันไม่ผิด แล้วจะไปเอาผิดกับเขายังไงล่ะครับ
อันนี้คือที่กระทรวงเกษตรคือระหว่างท่านอธิบดีกำลังแถลงอย่างดุเด็ดเผ็ดมันผ่านไป
อืม ค่ะ ค่ะ
กำลังใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
รัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสเดินมาพอดี
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยเชิญท่านรัฐมนตรี
เอ
นะ
อสัมภาษณ์เลย
ท่านรัฐมนตรีก็บอกวันไหนไม่ได้โทรศัพท์คุยกับอธิบดีกันก็คงเหงาเพราะคุยกันทุกวัน
ก็จะบอกว่าสนิทกันเลยเหรอ
ปรึกษาหารือแต่มันมีเรื่องร้องเรียนแต่ปีที่แล้วแล้วตรวจสอบแล้วเขาไม่มีความผิด
อืม
นะ ไอ้นี่นะสิถ้าไม่มีความผิดแล้วจะไปกลัวอะไรทีนี้
ค่ะ
ถูกไหมอ่ะ
ค่ะ
แต่พฤติการในการเรียกก็เลยมีการซ้อนแผนท่านอธิบดี ท่านอธิบดีเนี่ยเป็นคนไปจัดการนะ